สวัสดีค่ะ อยู่ในช่อง iss sabaithip นะคะ ในปลายรัชสมัยของพระเจ้าตากสินมหาราช ตั้งแต่สงครามอาแซวุ่นกี้ตีหัวเมืองเหนือแล้ว พระเจ้ากรุงธนบุรีมักเสด็จไปนั่งกรรมฐานที่วัดบางยี่เรือ ซึ่งได้บูรณะปฏิสังขรณ์ขึ้นใหม่เนืองๆ แล้วติดพระทัยในการนั่งกรรมฐานยิ่งขึ้น พระอารมณ์ก็ฟั่นเฟือน เกิดมีอาการดุร้ายยิ่งกว่าแต่ก่อน ครั้นสมเด็จพระยามหากษัตริย์ศึกยกทัพไปเมืองเขมร ทางนี้พระเจ้ากรุงธนบุรีก็มีสัญญาวิปลาส เกิดสำคัญว่าพระองค์เป็นพระโสดาบัน มีรับสั่งให้พระราชาคณะทั้งปวงมาประชุมกันในโรงพระแก้ว เมื่อวันที่ 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2324 แล้วเสด็จออกมีรับสั่งถามพระราชาคณะว่า พระภิกษุอันเป็นปุถุชนจะกราบไหว้คฤหัสถ์ซึ่งเป็นพระโสดาบันนั้นจะได้หรือไม่ประการใด พระราชาคณะโดยมากพากันกลัวพระราชอาญา ถวายพระพรว่าไหว้ได้ แต่สมเด็จพระสังฆราชศรีวัดบางหว้าใหญ่ กับพระพิมลธรรมวัดโพธาราม และพระพุทธาจารย์วัดบางหว้าน้อย สามองค์นี้ถือวินัยมั่นคงไม่ครั่นคร้ามต่อพระราชอาญา ถวายพระพรว่าถึงคฤหัสถ์จะเป็นพระโสดาบัน เพศก็ยังต่ำกว่าพระภิกษุปุถุชนอันทรงผ้ากาสาวพัสตร์และจตุปาริสุทธศีล เพราะฉะนั้นถ้าพระภิกษุจะกราบไหว้คฤหัสถ์หาควรไม่ พระเจ้ากรุงธนบุรีได้ฟังก็ทรงพระพิโรธดำรัสว่า พระราชาคณะทั้งปวงก็ยังเห็นว่าไหว้ได้โดยมาก แต่สามองค์ยังบังอาจโต้แย้งฝ่าฝืนถวายพระพรให้ผิดพระบาลี จึงมีรับสั่งให้ถอดเสียจากสมณศักดิ์ แล้วให้เอาตัวสมเด็จพระสังฆราชกับพระราชาคณะสององค์ที่ถูกถอดนั้น กับพระภิกษุซึ่งเป็นฐานานุกรม และอันเตวาสิกลัทธิวิหาริก รวมทั้งสิ้นประมาณ500รูป ไปลงพระอาญาที่วัดหงส์ ให้ตีหลังสมเด็จพระสังฆราชกับพระราชาคณะองค์ละ100ที ฐานะปรริญญาองค์ละ50ที พระอันดับองค์ละ30ที แล้วให้เอาตัวขังไว้ ขนอาจมของโสโครกที่วัดหงส์ทั้งหมด ตั้งแต่นั้นมาพระสงฆ์เข้าเฝ้าหมอบกราบถวายบังคมเหมือนข้าราชการฝ่ายฆราวาสทั้งปวง ความวิปริตเกิดขึ้นในบ้านเมือง การกระทำของพระเจ้ากรุงธนบุรี เมื่อทราบไปถึงไหนคนทั้งหลายก็พากันตกใจ เห็นว่าเกิดวิปริตขึ้นในบ้านเมือง บางพวกก็โกรธแค้น บางพวกก็พากันสงสารพระสงฆ์ซึ่งต้องรับพระราชอาญา ถึงเข้าขอให้ตีแทนตนก็มี เกิดโกลาหลสะดุ้งสะเทือนทั่วไปทั้งพระนคร ครั้นต่อมาพระเจ้ากรุงธนบุรี ซ้ำมีอาการเกิดทรงระแวงว่าข้าราชการพากันลอบลักพระราชทรัพย์ ให้โบยตีจำจองและบางทีก็เอาตัวผู้ต้องหาขึ้นย่างไฟจะให้รับเป็นสัตว์ แล้วพระราชทานรางวัลผู้ที่โจทก์ร้องฟ้อง ยกเป็นบำเหน็จความชอบในราชการ ก็เลยเป็นเหตุให้พานแกล้งใส่ความฟ้องผู้อื่นชุกชุมขึ้น มีคนต้องโทษกักขังเฆี่ยนตี และประหารชีวิตมากขึ้นทุกที ราษฎรต่างทิ้งบ้านเรือนหนีเข้าป่าเป็นอันมาก สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีโปรดเกล้าให้พระวิชิตนรงค์ที่รับผูกขาดภาษีขึ้นไปเร่งรัดเรียกเก็บภาษีราษฎรที่กรุงเก่า ราษฎรถูกเร่งรัดเรียกเก็บภาษีโดยไม่เป็นธรรม ความร้อนรนหนักเข้านายบุญนาคผู้เป็นหัวหน้าอยู่แต่บ้านแม่ลา เป็นหัวหน้าหลวงสุระ และหลวงชนะ ชักชวนชาวบ้านเข้าเป็นพรรคพวก ยกลงมาจับพระวิชิตนรงค์และกรมการฆ่าเสียหลายนาย อีกทั้งเผาบ้านผู้รักษากรุง สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีจึงโปรดให้พญาสันไปจับกลุ่มพวกบ้านแม่ลา แต่ในกลุ่มจลาจลในครั้งนั้นมีขุนแก้วซึ่งเป็นน้องพญาสันรวมอยู่ด้วย พญาสันถูกเกลี้ยกล่อมให้เข้าเป็นพวกนายบุญนาค จากนั้นได้ก่อการโดยให้พญาสันเป็นแม่ทัพ ยกไพร่พลลงมาโดยทางเรือ หมายจะยึดกรุงธนบุรี โดยอ้างเหตุผลว่าบ้านเมืองเป็นกาลียุค พญาสันพร้อมด้วยพวกกบฏยกทัพลงมาถึงกรุงธนบุรี เมื่อวันเสาร์เดือน 4 แรม 11 ค่ำปีฉลู ตรงกับวันที่ 9 มีนาคม พุทธศักราช 2324 ลอบเข้ามาในเวลาค่ำ พอถึงก็ยกเข้าปล้นพระราชวัง ระดมยิงปืนลูกปืนตกในกำแพงพระราชวัง เสียงสนั่นหวั่นไหว ผู้คนภายในกำแพงตื่นตระหนกตกใจ ร้องกันอื้ออึงไม่เป็นศัพท์ สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีกำลังบรรทมหลับสนิทตกพระทัยตื่นคว้าได้พระแสง เสด็จขึ้นบนพระที่นั่งเย็น ตรัสตะโกนเรียกฝรั่งที่ป้อมวิชัยประสิทธิ์ รับสั่งให้ยิงปืนใหญ่ต่อสู้พวกกบฏ ทางฝ่ายพวกกบฏทำการต่อสู้กับพวกทหารที่รักษาป้อมล้อมวังอยู่จนรุ่งเช้า ก็ยังหักเอาพระราชวังมิได้ และพวกรักษาหน้าที่ก็ไม่เต็มใจจะต่อสู้กับพวกกบฏ มิฉะนั้นจะทำการขับไล่หรือจับกลุ่มได้แล้วแต่ก่อนสว่างนั้น และสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีก็ทรงพระพิโรธยิ่งนัก เมื่อได้ทราบว่าพญาสันซึ่งใช้ให้ไปสืบสาวเรื่องราว เอาตัวพวกกบฏกลับมาเป็นหัวกบฏเสียเอง จึงรับสั่งให้ไปจับกุมตัวบุตรภรรยาของพญาสันมาขังไว้ แล้วเสด็จเข้าไปฟันประตูผู้คุมขังผู้ต้องโทษหญิงปล่อยตัวให้เป็นอิสระหมด ส่วนที่ป้อมวิชัยประสิทธิ์ปากคลองบางหลวงนั้น พญาธิเบศรพญารามัน และพญาอำมาตย์ให้ลากปืนจ่ารงขึ้นป้อม ต่อสู้ป้องกันพวกกบฏมิให้ลุกล้ำเข้าในเขตพระนครทางด้านนั้นได้ พอสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีเสด็จออกจากข้างใน กลับออกไปมีรับสั่งว่า สิ้นบุญพ่อแล้วอย่าให้ยากแก่ไพร่เลย ข้าราชการที่จงรักภักดีต่อพระองค์อยู่อย่างแท้จริง เมื่อได้ฟังสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีตรัสออกมาเช่นนั้น ต่างก็พากันเศร้าใจไปตามๆกัน พญาทั้งสามคือพญาธิเบศรบริรักษ์ พญารามันและพญาอำมาตย์ถึงกับก้มกราบบังคมทูลด้วยน้ำตาว่า ถ้าเสด็จพ่อมิให้ลูกต่อสู้ด้วยพวกกบฏแล้ว ลูกก็จะขอตายด้วยเจ้าข้าวแดง ขอตายกับเสด็จพ่อด้วย เมื่อสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีตรัสห้ามมิให้ต่อสู้ด้วยพวกกบฏนั้น ก็เพราะพระองค์เห็นว่าสู้ไม่ไหวแล้ว จึงให้ไปนิมนต์สมเด็จพระสังฆราชชื่นวัดหงส์กับพระพิมลธรรม พระรัตนมณี หรือพระรัตนมุนี ให้ออกไปเจรจายอมแพ้แก่พวกกบฏ พญาสันจึงให้พระสมณทูตกราบทูลสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีว่า ถ้าเสด็จพ่อยอมอ่อนน้อมเช่นนั้นก็ชอบแล้ว พระคุณเจ้าทั้งสามจงถวายพระพรให้ทรงผนวดเสียสัก3 เดือน เพื่อชำระพระเคราะห์เมือง สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีก็ทรงยอมรับที่จะปฏิบัติตาม ในการรบพุ่งกันครั้งนี้ สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีต้องเสียค่าราชการที่จงรักภักดี มั่นคงในพระเดชพระคุณอย่างยิ่งถึง40 นาย และเมื่อรับพระโอษฐ์ว่าจะทรงผนวดแล้ว ก็ทรงพระสวนตบพระเพลาแล้วตรัสว่า เอหิภิกขุมาถึงแล้ว ครั้นแล้วสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีก็เสด็จออกบวชณพัทธสีมาวัดอรุณราชวราราม เมื่อวันอาทิตย์เดือน 4 แรม 12 ค่ำปีฉลู ตรงกับวันที่ 10 มีนาคม พุทธศักราช 2324 เพลา 3 ทุ่ม การทรงผนวดของสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีครั้งนี้ เป็นการทรงผนวดตามคำขอของพระยาสรรเพื่อสะเดาะพระเคราะห์เสียสัก3 เดือน การทรงผนวดของพระองค์ที่วัดอรุณราชวรารามนี้ ต้องอยู่ในฐานะที่ต้องคุมตัวพร้อมทั้งพระราชโอรสที่ยังทรงพระเยาว์ส่วนพระญาติพระราชวงศ์ชั้นผู้ใหญ่ที่ใกล้ชิด สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีนั้นพญาสรรให้จำเอาไว้ทั้งหมด แล้วพญาสรรให้ประกาศแก่บรรดาข้าราชการทั้งปวงว่าจะรักษาราชการไว้รอท่าสมเด็จพระยามหากษัตริย์ศึก ข้าราชการทั้งหลายก็สงบอยู่ไม่มีปฏิกิริยาอันใด ยอมให้พญาสรรเป็นผู้สำเร็จราชการในระหว่างนั้น เมื่อพญาสรรเป็นผู้สำเร็จราชการอยู่นั้นได้ออกว่าราชการแผ่นดินณท้องพระโรงในพระราชวัง ได้สั่งให้ปล่อยข้าราชการทั้งฝ่ายหน้าและฝ่ายใน และราษฎรที่ถูกเวรจำขัง โดยพระราชอาญาสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีออกเสียทั้งสิ้น เหตุการณ์ในตอนนี้เป็นการเปิดโอกาสให้กรุงธนบุรีเกิดความไม่สงบขึ้นอีกครั้งหนึ่ง เสมือนบ้านเมืองไม่มีขื่อไม่มีแปร พวกราษฎรที่ต้องได้รับโทษทัณฑ์โดยไม่มีความผิด ครั้นถูกปล่อยเป็นอิสระแล้ว คุมแค้นพวกที่เป็นโจทก์ฟ้องร้องทำให้ตนต้องได้รับโทษเป็นกำลัง และเมื่อเห็นว่าสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีทรงออกผนวดไม่มีพระราชอำนาจแล้ว ต่างก็พากันชวนเที่ยวจับกุมพวกโจทก์มีพันศรีพันลาเป็นตัวการสำคัญ ฆ่าฟันเสียให้สะสมกับความแค้นเป็นอันมาก พวกโจทก์หนีไปซุ่มซ่อนอยู่ตามวัดบ้าง ตามหมู่บ้านทุกหนทุกแห่ง ที่หนีรอดเหลืออยู่น้อย ที่ล้มตายนั้นมีมาก ในกรุงธนบุรีเกิดมีการฆ่าฟันกันตายทุกวันมิได้ขาด ใครจะฆ่าใครตามใจชอบก็ได้ ไม่มีเจ้าพนักงานจับกุมผู้กระทำผิดไปลงโทษ ส่วนพญาสรรผู้สำเร็จราชการนั้น ครั้นเป็นผู้คุมอำนาจไว้เต็มที่ ก็ให้กระหยิ่มใจกำเริบเห็นทีจะนึกครื้มใจ อยากจะฟังละครร้องของหลวงขึ้นมาบ้าง คือเพียงอยากฟังเท่านั้น ไม่ได้ต้องการเห็นตัวละครผู้ร้องรำทำเพลง จึงสั่งให้พวกละครเล่นให้ฟังข้างใน แล้วตัวเองออกมานอนเล่นฟังเสียงร้องอยู่ข้างนอก การรักษาราชการแผ่นดินอยู่ก็ไม่มีผู้ใดขัดขวางอีกต่อไป ก็ยิ่งทำให้พญาสันมีใจกำเริบยิ่งขึ้น แต่ยังเกรงกลัวสมเด็จพระยามหากษัตริย์ศึกอยู่ พญาสันจึงคิดหาลู่ทางที่จะกำจัดสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกเสีย ก็เห็นแต่กรมขุนอนุรักษ์สงครามหรือเจ้ารามลักษณ์ซึ่งเป็นพระเจ้าหลานเธอในสมเด็จพระเจ้าตากสินเจ้านายผู้ใหญ่ซึ่งตนได้สั่งให้เอาไปจำไว้เมื่อยึดอำนาจได้ ถ้าได้ตัวกรมขุนอนุรักษ์สงครามเป็นหัวหน้าไว้คอยจัดการต่อสู้สมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกเมื่อสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกยกทัพกลับเข้ามาก็จะเป็นกำลังสำคัญทำการกำจัดได้ พญาสันจึงลอบไปคิดอ่านกับกรมขุนอนุรักษ์สงครามให้ทำการในครั้งนี้ส่วนเงินทองที่จะใช้ในการหากำลังปราบปรามจะเอาพระราชทรัพย์ในพระคลังหลวงออกจ่ายให้จนพอเพียง กรมขุนอนุรักษ์สงครามก็รับเป็นหัวหน้าจัดทำตามความประสงค์ของพญาสัน แล้วพญาสันก็ปล่อยตัวกรมขุนอนุรักษ์สงครามพร้อมด้วยมอบทรัพย์ของหลวงออกไปเที่ยวหาสมัครพรรคพวกเกลี้ยกล่อมได้พญามหาเสนาพญารามันวงศ์หรือจักรีมรและพญากลางเมืองนายกองมอนเป็นต้นส่วนพญาสันทำเป็นว่าไม่รู้ไม่เห็นในเหตุการณ์ครั้งนี้พวกที่อยากได้เงินครั้นถูกเกลี้ยกล่อมก็พากันมาเข้าเป็นสมัครพรรคพวกเป็นอันมากแต่การตั้งตัวเป็นหัวหน้าของกรมอนุรักษ์สงครามนั้นเห็นจะไม่ซื่อตรงต่อพญาสันนัก เพราะเมื่อได้สมัครพรรคพวกเป็นของตัวมากเข้าก็คิดจะชิงเอากรุงธนบุรีเป็นที่มั่นเสียก่อน และเมื่อสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกยกกองทัพกลับเข้ามาก็จะได้ทำการต่อสู้ได้ดีกว่าไม่มีที่มั่นแข็งแรงไว้ทำการ